สวัสดีค่ะผู้ปกครองและก็นักเรียนวันนี้ครูนะคะ จะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับวิธีการซ่อมหรือการแก้ตัวของผลการเรียนที่มีศูนย์กับมผของนักเรียนเดิม ซึ่งมีขั้นตอนดังต่อไปนี้นะคะ 1 นักเรียนจะต้องไปดูผลการเรียนจากหน้าเว็บไซต์ของโรงเรียนนะลูกไปดูผลการเรียนจากหน้าเว็บไซต์ของโรงเรียน ไปดูตรงส่วนไหนในส่วนที่เป็นสารสนเทศของนักเรียน 2 เมื่อเข้าไปดูแล้วนะคะ ไปเลือกสรุปผลการเรียนของแต่ละภาคตรงปลายภาค ไปดูสรุปผลการเรียนแต่ละภาคของปลายภาค เมื่อปริ้นออกมาแล้วนะคะ เราก็จะได้ข้อมูลของนักเรียนแล้ว นักเรียนทุกคนได้ข้อมูลมาปุ๊บ ให้ไปดูในตำแหน่งนะที่มีคำว่าศูนย์กับมผรวบรวมมานะเราก็จะได้ข้อมูลแล้วว่าสิ่งที่เราจะต้องซ่อมมีวิชาอะไรบ้าง ขั้นตอนต่อไปทำยังไง เราจะซ่อมยังไงนะคะ ให้นักเรียนเข้าไปในช่องทางต่อไปนี้ 1. ให้ไปดูหน้าเว็บไซต์เลย ในหน้าเว็บไซต์เนี่ยจะมีแบนเนอร์ที่เขียนไว้ว่าวิธีการแก้ตัวสำหรับนักเรียน ปีการศึกษา 2563 และ 2564 เมื่อนะคะเข้าไปตรงแบนเนอร์ปุ๊บคลิกเข้าไป พอคลิกเข้าไปปุ๊บนะคะ จะมีบอกว่าวิธีการแก้ตัวสำหรับนักเรียน กลุ่มสาระอะไร เมื่อนักเรียนเข้าไปแล้วก็คลิกตรงรายวิชาหรือกลุ่มสาระที่นักเรียนต้องการ เช่น ถ้าเรามีรหัสคำว่าทอทหาร อะไรก็แล้วแต่ตามด้วยตัวเลขอะไรไม่ต้องสนใจ ก็ไปดูว่าทอทหารแล้วเข้าไป พอเข้าไปปุ๊บนะคะ แสดงว่าเราก็ไปดูให้ตรงกับระดับชั้นแล้วก็รหัส เมื่อเข้าไปแล้วนะคะ จะมีรายละเอียดว่าเขาให้ซ่อมอะไร ซ่อมอย่างไรส่งที่ไหนทำตามนั้นนะ ซ่อมอะไรนะคะ ซ่อมอย่างไร ส่งที่ไหนภายในเมื่อใดนะคะ วันเวลาที่ต้องส่งโอเคนะ ต่อไปนะคะเราก็ทำตามนั้นเป๊ะเลยนะ ช่องทางที่ 2 ดูจากไหนลูก ที่บอร์ดหน้าห้องประชุม 2 มาที่บอร์ดหน้าห้องประชุม 2 ก็ได้ จะมีรายละเอียดที่ปริ้นไว้เหมือนกับในหน้าเว็บไซต์เลย เพียงแต่ว่านักเรียนจะต้อง walk in เข้ามานะ นักเรียนจะต้อง walk in เข้ามาที่นะคะ หน้าห้องประชุม 2 นะลูก กับอันที่ 3 ก็คือติดต่อส่วนส่งเสริมและบริการการศึกษานะลูกนะคะ โดยมาที่เบอร์โรงเรียนแล้วก็ต่อ 142 ใน 3 ช่องทางนี้ นักเรียนสามารถเคลียร์ปัญหาได้ทุกอย่าง นะ3ช่องทางเมื่อกี้นะคะ เคลียร์ปัญหาได้ทุกอย่างเลย แต่สิ่งหนึ่งที่นักเรียนของครูจะต้องระมัดระวัง แล้วก็ทำความเข้าใจนิดนึงก็คือ 1 ต่อไปนี้ซ่อมให้ถูกวิชานะ ซ่อมให้ถูกวิชา 2 อาจารย์ผู้ที่ทำการรับผิดชอบผู้ซ่อม อาจจะไม่ใช่อาจารย์ประจำวิชาเดิมโอเคไหมนะคะ ต่อไปเมื่อกี้ที่บอกแล้วซ่อมอย่างไรส่งเมื่อไรส่งช่องทางไหนทำให้ได้นะลูก และที่สำคัญที่สุด การที่เราซ่อมแล้วส่งไปแล้ว ยังไม่จบสิ้นนะลูก ไปส่งเพื่อการพิจารณาเท่านั้น เมื่อพิจารณาว่ามันก็มีสิทธิ์ที่จะอาจจะ ผ่านก็ได้ เพราะฉะนั้นเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าทุกอย่างที่เราซ่อมนั้นผลการตัดสินผ่านหรือไม่ผ่าน เราจะต้องมาพิมพ์ผลการเรียนอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 7 มิถุนานั่น 7 มิถุนานะคะ คุณพ่อคุณแม่และนักเรียนจะต้องไปดูผลว่าเรามีผลการซ่อมเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เราใส่ใจซึ่งกันและกันครูบอกแล้วว่าเราจะอยู่ด้วยกันอย่างกัลยาณมิตร และเราจะไม่ทิ้งซึ่งกันและกันนะคะ นั้นเปิดภาคเรียนมาขอให้ทุกคนเคลียร์สิ่งเก่าๆให้หมด เพื่อเริ่มต้นในปีการศึกษา 2565 อย่างมีความสุขต่อไปค่ะ สวัสดีนะคะ